สะพานกลับรถเข้าลำลูกกาเมื่อไหร่จะเสร็จชมได้จากคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะกนิกา My Way Thailand ค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูความคืบหน้าโครงการก่อสร้างสะพานกลับรถเข้าลำลูกกาหน่อยความจริงแถวนั้นตอนนี้ก่อสร้างกันหลายอย่างเพราะว่าภาพรวมจะเป็นการแก้ปัญหารถติดแถวแถวแยกลำลูกกาค่ะก่อนหน้านี้เราก็นำเสนอมานะคะว่าโครงการนี้จะแล้วเสร็จวันนั้นวันนี้ก็ปรากฏว่ามีการเลื่อนกำหนดแล้วเสร็จกันมาตลอดเหมือนกันซึ่งเราก็ไปดูเหตุผลแล้วนะคะว่าหนึ่งก็ต่อเนื่องมาจากสถานการณ์โควิดสองพื้นที่ก่อสร้างก็เป็นย่านชุมชนก็อาจจะก่อสร้างกันยากลำบากนิดนึงรวมถึงก่อสร้างได้เฉพาะช่วงกลางคืนเพราะฉะนั้นชั่วโมงของการทำงานก็น้อยลงนี่คือข้อมูลที่เราไปหามาให้คุณผู้ชมนะคะแต่ว่าหน้างานตอนนี้ไปถึงไหนอย่างไรไปชมกันเลยค่ะแต่ก่อนจะไปชมฝากเรื่องเสื้อ My Way Thailand อีกสักรอบนะคะท่านไหนยังไม่ได้เป็นเจ้าของก็สั่งซื้อได้นะคะเพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ แล้วพิมพ์ at mywaythailand ค่ะ ส่วนคุณผู้ชมที่เป็นโรคกระเพาะและกรดไหลย้อนนะคะผงกล้วยน้ำว้าดิบออร์แกนิกกนชาติเรามีโปรโมชั่นราคาพิเศษสนใจสั่งซื้อทางไลน์ได้เช่นกันนะคะ ไลน์ แอท กนชาติ เค เอ เอ็น เอ็น เอ ซี เอช เอ อาร์ ที ค่ะ เราไม่ได้ตามความคืบหน้าโครงการนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะคุณผู้ชมก็ถามกันมาเยอะนะคะส่วนเราก็ผ่านไปผ่านมารอเหมือนกันว่าเมื่อไหร่มีความคืบหน้ามากๆก็จะนำมาฝากกันวันนี้มีข่าวมาฝากแล้วค่ะย้อนกลับไปอีกครั้งสำหรับความเป็นมาก่อนก็แล้วกันนะคะถ้าคุณผู้ชมพอจะนึกภาพออกรถที่ออกจากกรุงเทพใช้มอเตอร์เวย์สายเก้ามุ่งหน้าทิศทางบางปะอินถ้าต้องการจะเลี้ยวขวาเข้าไปทางลำลูกกาตอนนี้พอขับมาถึงจุดนี้ต้องออกซ้ายก่อนนะคะแล้วก็จะไปติดสัญญาณไฟจราจรตรงนี้ก่อนจากนั้นถึงจะเลี้ยวขวาเข้าสู่ลำลูกกาได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ล่ะค่ะทำให้เกิดปัญหาการจราจรพอสมควรล่าสุดก็เลยมีโครงการก่อสร้างบริเวณนี้ก็สร้างกันหลายอย่างเหมือนกันเอาเป็นว่าที่คุณผู้ชมถามกันมามากๆก็น่าจะเป็นสะพานกลับรถตรงนี้ล่ะค่ะเป็นสะพานกลับรถเข้าลำลูกกาเลยนะคะต่อไปถ้าก่อสร้างแล้วเสร็จคุณผู้ชมที่ใช้มอเตอร์เวย์สายเก้ามาอยากจะเข้าลำลูกกาก็ขึ้นสะพานตรงนี้เข้าลำลูกกาได้เลยค่ะและอย่างที่บอกว่าเขาสร้างกันหลายส่วนเดี๋ยวเราไปดูกันทีละส่วนเลยนะคะเริ่มจากสะพานกลับรถตรงนี้เลยค่ะความยาวประมาณ สี่ร้อยหกสิบสี่ เมตรเป็นการก่อสร้างเพื่อรองรับการจราจรทิศทางจากกรุงเทพมุ่งหน้าเข้าสู่ถนนลำลูกกาได้โดยตรงอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าไม่ต้องไปติดสัญญาณไฟจราจรก่อนเลี้ยวขวาเข้าลำลูกกาแล้วค่ะความคืบหน้าปัจจุบันที่คุณผู้ชมถามกันเข้ามาเยอะให้ดูภาพหน้างานด้วยเลยนะคะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการก่อสร้างและติดตั้งชิ้นส่วนสะพานช่วงกลางสะพานกลับรถเหนือมอเตอร์เวย์สายเก้าค่ะนี่คืองานปัจจุบันนะคะซึ่งคาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จพร้อมเปิดในส่วนของสะพานกลับรถตรงนี้เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะนี่คือในส่วนของสะพานกลับรถที่เป็นหัวใจหลักๆของโครงการตรงนี้เลยค่ะ ไปดูอีกหนึ่งจุดกันบ้างบริเวณนี้คือการก่อสร้างสะพานยกระดับความยาวประมาณ สามร้อยสี่สิบสี่ เมตรค่ะสะพานนี้เป็นการก่อสร้างเพื่อรองรับการจราจรทิศทางจากลำลูกกาและดอนเมืองเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข สามเก้าศูนย์หนึ่ง มุ่งหน้าทิศทางวัดมูลจินดาราม ธัญบุรี รังสิต และนครนายก ปัจจุบันสะพานยกระดับตรงนี้ก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วค่ะ แต่ว่าต้องรอการเปิดใช้บริการพร้อมๆกับสะพานกลับรถเข้าลำลูกกา นั่นก็หมายความว่าประมาณเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะเปิดใช้ค่ะ มาขยายความเรื่องของสะพานยกระดับตรงนี้ให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพกันชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ปัจจุบันถ้าคุณผู้ชมสังเกตการจราจรบริเวณนี้นะคะ รถที่มาจากทิศทางลำลูกกาหรือจากทิศทางดอนเมือง ถ้าต้องการมุ่งหน้าทางวัดมูลจินดาราม ธัญบุรี รังสิต หรือนครนายก ปัจจุบันจะต้องใช้ทางหลวง สามเก้าศูนย์หนึ่ง ตรงนี้ค่ะ แต่ถ้าสะพานยกระดับตรงนี้เปิดให้บริการ รถที่ออกจากลำลูกกาหรือมาจากทิศทางดอนเมือง ก็สามารถขึ้นใช้สะพานตรงนี้ มุ่งหน้าทางวัดมูลจินดาราม ธัญบุรี รังสิต หรือนครนายกก็ได้ ขณะเดียวกันค่ะ สะพานกลับรถที่เราพามาชมการก่อสร้างวันนี้นะคะ ถ้าออกจากมอเตอร์เวย์สายเก้า ต้องการเข้าลำลูกกา คุณผู้ชมก็ใช้สะพานกลับรถที่เราพามาชมวันนี้แหละ ลงสู่เส้นทางตรงนี้เพื่อมุ่งหน้าสู่ทิศทางลำลูกกา หรือจะไปทางดอนเมืองก็ได้ค่ะขณะที่คุณผู้ชมที่มาจากทิศทางวัดมูลจินดาราม ธัญบุรี รังสิต หรือนครนายก ก็สามารถใช้ทางหลวง สามเก้าศูนย์หนึ่ง มาบริเวณนี้นะคะ เพื่อมุ่งหน้าสู่ลำลูกกา หรือจะไปกลับรถมุ่งหน้าทิศทางดอนเมืองก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นภาพบรรยากาศปัจจุบันการจราจรก็ยังใช้ สามเก้าศูนย์หนึ่ง กันอยู่นะคะ รอสะพานยกระดับตรงนี้ก่อสร้างแล้วเสร็จ และเปิดให้บริการพร้อมสะพานกลับรถเข้าลำลูกกา การจราจรบริเวณนี้ก็จะคล่องตัวมากยิ่งขึ้นแน่นอนค่ะ มาดูอีกหนึ่งจุดนะคะ งานปรับปรุงแยกร่มไทรค่ะ ตรงนี้ก็ปรับปรุงเรียบร้อยแล้ว ระหว่างที่มีการปรับปรุงช่วงนั้นก็มีการปิดใช้สัญญาณไฟจราจรนะคะ แต่ปัจจุบันงานปรับปรุงแยกร่มไทรบนทางหลวงหมายเลข สามสามหนึ่งสอง ก็แล้วเสร็จ มีการเปิดใช้งานสัญญาณไฟจราจรตามปกติแล้วค่ะ ส่วนงานถัดมาก็จะเป็นงานขยายช่องจราจรและงานวางระบบระบายน้ำบริเวณทางหลวงหมายเลข สามเก้าศูนย์หนึ่ง และทางหลวงหมายเลข สามสามหนึ่งสอง ค่ะ ปัจจุบันเหลืองานไม่มากแล้วนะคะ จะเป็นงานเก็บรายละเอียด และงานทำความสะอาดพื้นที่บริเวณงานก่อสร้างค่ะ อีกหนึ่งจุดอยู่ใกล้ๆกับสัญญาณไฟจราจรที่เราต้องมาติดกันก่อนจะเลี้ยวขวาเข้าไปถนนลำลูกกานะคะ บริเวณนี้จะมีการก่อสร้างวงเวียนแยกคลองห้าค่ะ ซึ่งวงเวียนนี้จะมีประโยชน์สำหรับรถที่ต้องการมุ่งหน้าไปทางคลองห้า ก็สามารถอ้อมวงเวียนตรงนี้ได้ หรือคุณผู้ชมที่ใช้มอเตอร์เวย์สายเก้ามาแล้วไม่อยากไปขึ้นสะพานกลับรถเข้าลำลูกกา คุณผู้ชมก็เลี้ยวซ้ายมาทางนี้ได้นะคะ แล้วก็อ้อมวงเวียนเข้าทางหลวงหมายเลข สาม สามหนึ่งสอง มุ่งหน้าเข้าสู่ลำลูกกาได้เหมือนกันค่ะซึ่งการก่อสร้างวงเวียนแยกคลองห้าตรงนี้จะเริ่มก่อสร้างหลังจากการเปิดใช้สะพานกลับรถเข้าถนนลำลูกกานะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีการเปิดใช้สะพานกลับรถถนนลำลูกกาเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณผู้ชมก็ไปใช้สะพานกลับรถตรงนั้นเข้าสู่ลำลูกกาและหลังจากนั้นเขาก็จะสร้างวงเวียนแยกคลองห้าซึ่งการก่อสร้างวงเวียนแยกคลองห้าคาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเมื่อการก่อสร้างแล้วเสร็จคุณผู้ชมก็มีสองทางเลือกเลยนะคะในการจะเข้าสู่ถนนลำลูกกาก็ใช้สะพานกลับรถก็ได้หรือมาใช้บริเวณวงเวียนแยกคลองห้าตรงนี้ก็ได้ค่ะ นี่คือภาพบรรยากาศหน้างานและข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากนะคะและฝากทิ้งท้ายสำหรับคุณผู้ชมอีกรอบนึงนะคะถ้ายังไม่มีเสื้อยืด My Way Thailand รีบสั่งเลยนะคะรวมถึงผงกล้วยน้ำว้าดิบออร์แกนิกกระชาติเรามีโปรโมชั่นนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง My Way Thailand ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ